สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Thai Herb at Home มาแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บแตงกวากันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรนั้นนะคะ ต้องตามมาชมกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe ช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของช่องเราได้ตลอดต่อเนื่องนะคะ ว่าแล้วเข้าสวนไปเก็บแตงกวากันค่ะ ช่วงนี้ทยอยออกกันตลอดนะคะ ต้องคอยมาเก็บเช้าเก็บเย็นเลยก็ว่าได้ค่ะ บางลูกมองไม่เห็นก็แก่เกินจะกินได้นะคะ วันนี้ก็ได้เท่านี้ก็พอแล้วนะคะ เก็บไปเก็บมาทำไมเยอะจังเลยค่ะ นำไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วนำไปแบ่งให้คุณยายทำเมนูส่วนตัวค่ะ ส่วนมนนะคะก็จะทำเมนูหมูผัดพริกแห้งยักษ์ค่ะ จริงๆแล้วก็เป็นเมนูที่คล้ายๆกับน้ำพริกอ่องเลยนะคะ เพียงแต่ไม่ได้ใส่ถั่วเน่าเข้าไปเท่านั้นเองค่ะ ชื่อเมนูก็เลยเก๋ๆนะคะ เป็นหมูผัดพริกแห้งยักษ์ค่ะ ยักษ์ไม่ยักษ์ก็ดูกันเอาเองนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนก็ง่ายมากๆเลยค่ะ นำพริกแห้งยักษ์แช่น้ำนะคะ นำไปหั่นหยาบแล้วสับให้ละเอียดค่ะ แล้วเอาหมูสับมาสับรวมกับพริกแห้งยักษ์นะคะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ ถ้าบางคนนะคะมีหมูสับนะคะเป็นชิ้นๆใหญ่ๆค่ะ ก็สามารถนำมาสับรวมกับพริกยักษ์ได้ด้วยนะคะ ถ้าต้องการความง่ายก็นี่แหละค่ะ ซื้อหมูแบบสับแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องลงแรงเยอะค่ะ ไปเตรียมหั่นหอมหัวใหญ่หอมแดงและมะเขือเทศต้นหอมผักชีเตรียมไว้ก่อนค่ะ เราจะใส่หอมหัวใหญ่หอมแดงเพื่อเพิ่มรสหวานจากธรรมชาตินะคะ และก็ยังช่วยในเรื่องของการดับกลิ่นคาวของเนื้อหมูลงได้อีกด้วยค่ะ หอมแดงหอมหัวใหญ่มีสรรพคุณช่วยลดอาการหวัดคัดจมูก หายใจได้โล่งขึ้นค่ะ ส่วนมะเขือเทศนะคะ มีวิตามินซีสูงค่ะ ช่วยบำรุงผิว บำรุงสายตานะคะ และยังมีรสเปรี้ยวนิดๆค่ะ ช่วยเพิ่มให้รสชาติของน้ำพริกอร่อยขึ้นด้วยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพอร้อน ก็เอาหมูสับที่เตรียมไว้ลงไปผัดนะคะ พอผัดเข้ากันดีนะคะ เนื้อหมูตึงๆแล้วนะคะ ก็ใส่หอมแดง หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ น้ำปลา ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ปรุงรสตามความชอบได้เลยนะคะ ประโยชน์ของแตงกวาค่ะ ช่วยแก้กระหายลดความร้อนในร่างกาย ทำให้สดชื่น ช่วยกำจัดของเสียตกค้างในร่างกายนะคะ ผลและเมล็ดอ่อนยังช่วยต่อต้านมะเร็งได้ค่ะ ลดอาการบวมน้ำ ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยฆ่าพยาธิ ช่วยต้านการอักเสบ ลดปวดข้อปวดเข่าได้ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำให้ขลุกขลิกค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ แล้วปิดฝาไว้ค่ะ พอได้สักสามนาทีนะคะ ก็เปิดฝาชิมรสอีกครั้งนะคะ ตอนนี้อยากได้รสไหนก็ปรุงกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าโอเคแล้วแล้วก็ตักใส่จานใส่ถ้วยได้เลยนะคะ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีที่เตรียมไว้นะคะ เอ รู้สึกว่าถ้วยใหญ่ไปหน่อยค่ะ ตักใส่ถ้วยเล็กดีกว่านะคะ แล้วทานกับแตงกวาสดๆผ่าซีกค่ะ ไม่ต้องปลอกเปลือกนะคะ เพราะว่าเราจะได้วิตามินจากแตงกวาเต็มๆเลยค่ะ อร่อยมีประโยชน์อีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยค่ะ คลิปจบแล้วนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ